สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Aruntiwa นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับกันพลา High Grade DILANZA SOL ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ว่าผมมีความคิดเห็นยังไงต่อกันพลาตัวนี้บ้างนะครับสำหรับกันพลาตัวนี้ก็วางขายในเดือนเมษายน 2023 นะครับ ราคาที่ญี่ปุ่นคือ 1,760 เยนนะครับ รวมภาษีแล้วนะครับ ในไทยก็ประมาณ 590 บาทนะครับ ก็เป็นกันพลาตัวที่ 21 นะครับ ของซีรีส์ High Grade The Witch from Mercury นะครับ DILANZA SOL ก็ รู้สึกหุ่นตัวนี้จะปรากฏออกมาในตอนสุดท้ายของซีซั่น1มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดคือตอนที่ 12 นะครับ คนขับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าใช่คนที่เป็นพ่อของ กูเอลเจตเติร์กหรือเปล่านะครับ รูปลักษณ์ของหุ่นเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้ base ของตัวไดแลนซ่าเลยนะครับ มา custom ให้ มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากเดิมเล็กน้อยนะครับ หลักๆก็ยังจะเน้นไปที่ ลักษณะเหมือนสายแท้งนะครับ ใหญ่ๆ ถึกๆนะครับ จุดเด่นพวกโล่พวกอะไรก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับโอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใบต่อเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับคู่มือการต่อนะครับ ก็เป็นเหมือน High Grade The Witch ทั่วๆไปนะครับ ก็คือมีอยู่ด้วยกัน 8 หน้า 4 แผ่นนะครับ 8 หน้า 4 แผ่น แบบนี้เลย นะฮะ ในกล่องไม่มี Action Base อะไรมาให้นะครับ ก็ไปซื้อแยกกันเอาเองสำหรับ แผง runner เนี่ย ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 แผงนะครับ ใหญ่ 3 เล็ก 3 นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์แผ่นเล็กๆ มาให้ 1 แผ่นนะครับ ไม่มากนะครับ สำหรับตัว High Grade DILANZA SOL ตัวนี้ใช้เวลาต่อ แป๊บเดียวนะครับ ชั่วโมงหนึ่งอ่ะผมตีไปชั่วโมงหนึ่งก็ต่อเสร็จแล้วเป็นกันพลา High Grade ตัวหนึ่งที่ผมใช้คำว่าต่อง่ายมากๆนะครับ ต่อง่ายมากๆจริงๆ คือ ผมรู้สึกว่ามันต่อง่ายกว่า SD บางตัวด้วยซ้ำ SD บางตัวยังต่อยากกว่านี้ซะอีกนะครับ ในด้านของสีสันเนี่ยตัว d i l a n z a เนี่ยมันออกมา 2 ตัวก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นของ Guel Guel ก็คือจะเป็นสีม่วง แล้วก็จะเป็นของ Lauda Lauda จะเป็นสีเขียวๆอมฟ้านะครับ คราวนี้เป็นตัว d i l a n z a Sol เนี่ย หลักๆก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินเข้ม อันนี้ไม่ใช่สีดำนะ อันนี้มันคือสีน้ำเงินเข้มนะครับ ผสมกับสีเขียวขี้ม้าเข้มๆเนี่ยบริเวณช่วงนี้โลเอ้ยเกราะตรงนี้เป็นสีเขียวขี้ม้าหมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆ มีแซมสีม่วงตามจุดต่างๆ เล็กน้อยนะครับ อันนี้คือสติกเกอร์นะ กลมๆ ตรงซับวูฟเฟอร์มันเนี่ย <laughs> ลำโพงดอกเนี่ย อันนี้คือ สีม่วงนะครับ สีม่วงหมดเลย ด้านหลังของ skirt เนี่ยจะแตกต่างจาก ไดแลนซ่าตัวอื่นๆนะครับ ผมสังเกตว่าไดแลนซ่าแต่ละตัวเนี่ย จุดที่แตกต่างกันหลักๆของมันนะคือ 1 คือหัว head นะครับ ตัวไดแลนซ่าซอลเนี่ยเป็นเหมือนมี goggle มีเขาเรียกอะไรอะ แว่นตาที่ใช้มองในตอนกลางคืนของพวกทหารอะไรเงี้ยติดอยู่ แล้วก็ข้างบนตรงนี้มันจะเป็นแบนๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ เขาเรียกอะไรหมวกของพวก หุ่นตัวโกงต่างๆของพวกซีออนอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ใคร ดูกันดั้มบ่อยๆ ก็น่าจะนึกภาพออกนะครับ2ก็คือจะเป็นแผ่นชิ้นตรงนี้ ก็คือเป็นเกราะที่บังช่วงหัวไหล่กับแขนอยู่นะครับไดแลนซ่าแต่ละตัวจะแตกต่างกันนะครับ3ก็คือจะเป็นตัว back skirt หรือว่าตัว skirt ที่ติดอยู่ด้านหลังนะครับไดแลนซ่าของกูเอลเนี่ยก็จะดูยาวๆ มีความโฉบเฉี่ยวแหลมๆนะครับ ของตัวไดแลนซ่าซอลเนี่ยก็มีลักษณะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไร thruster นะครับ ตรงนี้สามารถขยับได้บิดได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว thruster สีม่วง ซึ่งแม่งดูคล้ายกับลำโพงมากๆนะครับ ติดอยู่เนี่ย3อันตรงนี้นะครับ ต่อมาก็คือสุดท้ายคือ backpack ของไดแลนซ่าแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไป อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ สามารถเอาไป custom ด้วยกันได้เลย เพราะว่าข้อต่อรูเสียบมันแบบเดียวกันเลยนะครับอ่ะ คราวนี้สำหรับ อาวุธ ไดแลนซ่าซอก็มีมาให้เท่านี้แหละนะครับ ตัวนี้จะเป็นดาบซึ่ง ไดแลนซ่าทุกตัวมีเหมือนกันเลยนะครับ แต่ไดแลนซ่าซอเนี่ยมันจะไม่มีเป็นทวนนะ ไอของกูเอลกับของเลาด้ามันจะมีเป็นทวนที่เป็น3แฉกมาให้ตัวนี้ไม่มี จะมีมาเป็นปืนตัวนี้ครับ เป็นปืนไรเฟิลที่ สามารถดึงตัวอุปกรณ์ตรงนี้ออกมา อุปกรณ์ตัวนี้มันจะมีเหมือนยิง beam เป็นรูปปลายดาบออกมาได้ นะครับ เอาไว้ใช้เสียบตรงนี้ มันไม่ใช่ ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไป มันก็จะดูเป็นอาวุธเป็นปืนที่ยาวขึ้นแล้วก็มี beam อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ตัว โล่เนี่ยก็คล้ายๆกับ ไอ้ GP 03 ป่ะ ที่มันไอ้เกราะตรงหัวไหล่ใหญ่ๆนะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยตรงนี้ก็รูตรงเนี้ยก็สามารถเอาพวกดาบพวกอะไรมาเสียบได้นะ ก็เหมือนเดิม คือมันเป็นกิมมิคของ เกราะหัวไหล่ของไดแลนซ่าทุกตัวอยู่แล้ว นะครับ เสียบ มีป่าวะเฮ้ยไม่ใช่ ตรงนี้น่าจะเสียบปืน ไม่ใช่เว้ย <laughs> เดี๋ยวผมลองดูก่อนสิจำไม่ได้แล้ว อ๋อต้องเสียบ นี่ปะวะ หรือเสียบไม่ได้ ปกติถ้าเป็นไดแลนซ่าตัวเก่ามันเสียบได้นะ หรือมันใช้เสียบปืน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมเสียบผิดที่ ต้องเสียบตรงนี้ ต้องเป็นเดือยตรงนี้ เสียบอย่างนี้นะครับเสียบเข้าไปติดอย่างนี้ก็จะติดอาวุธเข้าไปได้นะครับถ้า เป็นปืนก็เหมือนกันปืนก็ ใช้เป็นเดือยตรงนี้นะไอ้นี่เป็นรูตรงนี้ไม่รู้ใช้เสียบอะไร นะครับก็เสียบเข้าไปแบบนี้ มันก็จะเก็บอยู่อย่างนี้ข้างใน นะครับโอเค จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหลุดง่ายตัวนี้ก็คือข้อต่อตรงช่วงหัวไหล่ตรงนี้ที่เป็นจอยกลมๆที่เสียบติดกับหัวไหล่ตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่าบางทีเราจับมันเล่นนิดนึงมันก็หลุดละนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นๆเป็นหรือเปล่า รวมๆมันก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะมันก็คือไดแลนซ่าแหละนะครับเป็นตัวประกอบหุ่นตัวประกอบตัวหนึ่งนะครับในแอนิเมชัน The Witch from Mercury ด้านข้อต่อเนี่ยช่วงแขนถือว่างอได้เยอะนะในระดับกันพลาที่ตัวอ้วนๆแบบนี้งอได้เยอะมากนะครับแต่ช่วงขาด้วยความที่มันดูป้อมๆเนาะ ป้อมๆ ไม่รู้ ก็งอได้ติดนึงนะครับงอได้เท่านี้แหละนะครับก็จบแล้วนะครับลักษณะคล้ายๆหม้อหุงข้าวนะครับ หม้อทอดอะไรน้ำมันอะไรประมาณนี้ช่วงขามันจะแบบนั้นเลยนะครับช่วงเท้าเป็นแบบนี้ใหญ่ๆนะครับตามสไตล์ของ หุ่นสายแท้ง สายซาคุทั้งหลายนะครับก็จะตัวใหญ่แบบนี้เห็นไหมเนี่ย ขยับเล่นติดเดียวมันจะหลุดออกมาแล้วก็เป็นจุดที่ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว Dilanza Sol ตัวนี้นะฮะ คือรวมๆมันเป็นกันพลาที่ ต้องคนที่สะสมครบทุกตัวแบบผมเนี่ยสะสมครบทุกตัวผมถึงซื้อมานะ ผมไม่คิดว่าจะมีใครที่แบบ รักไดแลนซ่ามากๆมันอาจจะมีนะแต่ผมว่าไม่เยอะ แล้วซื้อเก็บมันทุกตัวในพวกนั้นคือพวกที่รักสไตล์ของไดแลนซ่ามากๆหรือไม่ก็รักในตัวละคร อยากเก็บกูเอลหุ่นที่กูเอลขับให้ครบทุกตัวหรือหุ่นที่ ของบริษัทอะไรเนี่ย ของพ่อกูเอลมันชื่อบริษัทอะไรวะ ดูสิ เจ็ตเติร์กเจ็ตเติร์ก เจ็ตเติร์ก Heavy Machinery ให้ครบทุกตัวเนี่ย ก็อาจจะซื้อครบนะครับแต่ผมว่าถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ย590 อาจจะไปซื้อตัวอื่นดีกว่าที่เท่ๆนะครับเอาเป็นว่าก็ไม่ใช่กันพลาที่ต้องมีไว้สะสมอะไรขนาดนั้นนะถ้าชอบสไตล์ถ้าชอบ ลักษณะ ดีไซน์แบบเนี้ยก็ซื้อแต่ผมว่า ผ่านก็ได้ ผ่านก็ได้590เอาตังเก็บไปซื้อไอ้กันพลาตัวอื่นในซีรีส์ The Witch from Mercury ดีกว่านะครับ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับแต่ต่อง่ายนะอาจจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังหัดต่อกันพลา high grade สักตัว ซื้อไปให้เด็กหัดต่อได้เลยสำหรับ high grade DILANZA SOL ตัวนี้ครับ590 บาท ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกชอบคลิปรีวิวกันพลาที่ผมทำและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปโหลดให้ชมกันอีกในอนาคตนะครับ